ตูที่เสียไปมาจากการโดนคู่แข่งเปิดบอลโด่งใส่และนั่นคือจุดอ่อนที่อาร์เนอร์สล็อตต้องรีบแก้ไขเป็นการด่วน ขณะที่จาเรลคอนซาซึ่งรับบทแบ็กขวาจำเป็นต้องยกระดับผลงานขึ้นมาให้ดีกว่านี้เพราะแมตช์นี้เจ้าตัวโดนสาลิกาดงเจาะเป็นว่าเล่น ขณะที่แผงมิดฟิลด์ตอนนี้บอกเลยว่าหมดสภาพทั้งไรอันกราเฟนแบกอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์และโดมินิกโซโบสไลกรำศึกหนักเกินไปจนไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งออกมาได้เลย ส่วนแดนหน้าต้องบอกว่าน่าผิดหวังทั้งหมดโดยเฉพาะดิเอโกโชตาที่ไร้ความแข็งแกร่งและไม่สามารถปั่นป่วนเกมรับสาลิกาดงได้เลยแถมยังทิ้งโอกาสทองช่วงทดเจ็บครึ่งแรกไปด้วย สี่ เคียซ่าเอลเลียตได้เวลาน้อยไปหน่อย หนึ่งในเรื่องที่พอจะยิ้มได้บ้างสำหรับสาวกเดอะคอปก็คือผลงานของเฟเดริโกเคียซ่าและฮาวิเอลเลียตที่ลงสนามในช่วงราวๆ ยี่สิบ นาทีสุดท้ายและสามารถสร้างอิมแพคให้กับเกมได้มากกว่าตัวสำรองคนอื่นๆเคียซ่าแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและทุ่มเทอย่างมากพยายามเข้าบอลทุกจังหวะและถ้ามีโอกาสจะใช้ความสามารถเฉพาะตัวในการเล่นงานเกมรับของนิวคาสเซิลซึ่งหลายครั้งก็ทำให้คู่แข่งต้องเจอกับงานหนักในการรับมือ สิ่งที่เห็นได้ชัดจากตัวเอลเลียตก็คือพลังในการเล่นโดยเฉพาะในยามที่ทีมตกเป็นรองแต่ไม่เคยหวาดหวั่นจะวิ่งทุกจังหวะตัดบอลเร็วสร้างโอกาสตลอด สำหรับจังหวะที่ผ่านบอลให้เคียซ่าหลุดเข้าไปซัดประตูตีไข่แตกต้องบอกว่าทั้งแม่นยำและเฉียบคม น่าเสียดายที่โค้ชอาร์เนอร์ส่งทั้งสองคนลงสนามช้าไปหน่อยถ้าหากพวกเขามีเวลาอยู่ในสนามมากกว่านี้มีความเป็นไปได้สูงที่เกมรุกของทีมจะมีมิติและทำให้นิวคาสเซิลต้องเปิดตำราตั้งรับจนหัวหมุนแน่นอน ห้า แชมป์แรกของอาร์เนอร์ยังต้องรอไปก่อน ตอนนี้ลิเวอร์พูลตกรอบฟุตบอลถ้วยไปหมดแล้วเหลือลุ้นเพียงแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเท่านั้นแม้พวกเขาจะนำห่าง สิบสอง คะแนนและเหลือโปรแกรมเพียง เก้า เกม แต่ในโลกฟุตบอลอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ ฉะนั้นห้ามประมาทเด็ดขาด นายใหญ่ชาวดัตช์มีโอกาสที่จะได้นำความสำเร็จแรกในฐานะกุนซือหงแดงประดับเกียรติยศทั้งกับตัวเองและสโมสรแต่น่าเสียดายที่ทำไม่สำเร็จกระนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะสูญเปล่า เพราะอย่างน้อยพวกเขาก็สู้เต็มที่แถมเป็นม้านอกสายตามาตลอดนับตั้งแต่ผลัดเปลี่ยนยุคจากคล็อปสู่อาร์เนอร์ หลายคนอาจมองว่าบอสอาร์เนอร์วางหมากพลาดในเกมนี้ซึ่งก็มีส่วนจริงแต่สิ่งที่ทำให้แฟนหงแดงประทับใจก็คือความเร็วและกล้าในการแก้เกมงานนี้ต้องบอกว่าแม้จะเสี่ยงแต่ก็เป็นการเสี่ยงที่น่าประทับใจแถมเกือบทำสำเร็จด้วย การชวดแชมป์คาราบาวคัพอาจส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจของนักเตะเพราะพวกเขาก็เพิ่งร่วงตกรอบ สิบหก ทีมแชมเปี้ยนลีกเดชบุญที่มีช่วงพักเบรกทีมชาติเข้ามาคั่นพอดี และนี่จะเป็นช่วงเวลาที่ทำให้อาร์เนอร์กับทีมสตาฟมีเวลาขบคิดและแก้ปัญหาพอถึงเวลากลับมาแข่งเกมลีกพวกเขาจะได้ไม่ผิดพลาดในเกมลีก